เอาแค่นี้ก่อน เต็มเลย รู้สึกว่าจะเลือกน้ำมาผิดสีเนาะ กลิ่นหอมแฮะ แล้วก็คว่ำน้องวัว ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะคะ ซูมได้ไหมเห็นมันเห็นไหม เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อย่าตายนะ ไม่นะ เพราะว่ายังกดได้อยู่เลย อ๋อ นี่ค่ะ ก็จะได้แก้วนี้ ตรงรู้ตรงนี้น่ารักมากเลย อร่อยอ่ะ ไว้จะขออีกแก้วนึงนะคะ หอมมากอันเนี้ย สำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ V.vayo กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย